สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะ คณิตศาสตร์ by ครูกุ้ง จะพานักเรียนไปรู้จักการแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร โดยวิธีกำจัดตัวแปร แต่ในวันนี้เราเข้าสู่ภาคที่ 2 ของการแก้ระบบสมการ ซึ่งในภาคที่ 2 นั้นจะแตกต่างจากภาคแรกอย่างไร นักเรียนลองสังเกตจากตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างบอกว่าจงแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปร โดยวิธีกำจัดตัวแปร ในการแก้ระบบสมการเชิงเส้น2ตัวแปรเนี่ย ปกติแล้วเราต้องเลือกกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งไปก่อน แต่นั่นหมายความว่าค่าสัมประสิทธิ์หรือค่าตัวเลขข้างหน้าตัวแปรนั้นต้องเท่ากัน แต่ถ้าเราสังเกตหน้าตัวแปร x ตอนนี้เป็น3กับ9ซึ่งไม่เท่ากัน หน้าตัวแปร y เป็นลบ2กับลบ5ก็ไม่เท่ากัน นั่นแปลว่า เรายังไม่สามารถที่จะกำจัดตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งได้ เราจะต้องทำสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรให้เท่ากันก่อน เพราะฉะนั้นนักเรียนลองสังเกตตัวแปร x ก่อน 3 กับ 9 เรามีโอกาสทำเลขสัมประสิทธิ์ให้เท่ากันได้ไหม มีโอกาสทำ3ให้เป็น9ได้ไหมคะ สามารถทำได้ แปลว่าทำยังไงเลข3หน้า x ตัวนี้จึงเป็นเลข9ได้ เราก็ต้องเอาเลข3เข้าไปคูณใช่ไหมคะ แปลว่าขั้นที่1เราก็เอา3จำนวนเต็มเนี่ย3คูณกับสมการที่1เลข1แล้ววงไว้ตรงนี้คือสมการที่1นะคะ แปลว่าเอา3ไปคูณทั้งสมการเลยลองดูนะ คูณยังไง ช่วยกันคูณนะ3เขียนค้างไว้ก่อนดีกว่านักเรียนได้ไม่งงแล้ว3คูณสมการที่1สมการ1คือ 3x บวก 2y เท่ากับต้องเอา3คูณกับ10ด้วยใช่ไหมคะ เราก็เอาคูณเข้าไปในวงเล็บ3คูณ3เป็น 9x บวก3ไปคูณ 2y เป็น 6y เท่ากับ3คูณ10ได้30กลายเป็นสมการที่3เพราะฉะนั้นสังเกตตอนนี้สมการที่2กับสมการที่3มีค่าเลขหรือว่าสัมประสิทธิ์ของ x เหมือนกันแล้ว เราก็สามารถนำ2สมการนี้ไปลบกันได้ใช่ไหมคะเพราะนั้นนักเรียนจะเลือกสมการที่2ลบสมการที่3หรือสมการที่3ลบสมการที่2ก็ได้สมมุติว่าครูเปลี่ยนบ้าง เอาสมการที่3ลบสมการที่2นะ เอาสมการ3ตั้ง 9x บวก 6y ลบสมการที่2คือ 9x ลบ 5y ใช่ไหมคะ เท่ากับฝั่งขวามือของสมการ3คือ30ลบด้วย 41จากนั้นถอดวงเล็บออกมาก็จะได้ 9x บวก 6y เครื่องหมายหน้าวงเล็บเป็นลบข้างในจะเปลี่ยนตรงข้ามแต่ถ้าหน้าวงเล็บไม่ได้ติดลบข้างในจะไม่เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะมันก็จะเหมือนเดิมตอนนี้ของเราลบเปลี่ยนเป็นตรงข้ามจาก 9x ก็เป็นลบ 9x จากลบ 5y เป็นบวก 5y ใช่ไหมคะเท่ากับ30ลบ41มันลบไม่ได้มันก็จะติดลบลบเท่าไหร่ล่ะลบ11ใช่ไหมคะ ต่อไป 9x ลบ 9x หมดไหมหมด เหลืออะไรแล้ว เหลือ 6y บวก 5y ได้กี่ y อ่ะ 11y เท่ากับลบ11เนาะ จะหาค่า y เดียวย้าย11ตัวนี้จากคูณลงไปหารก็จะเป็นลบ11หาร11เพราะฉะนั้น y ก็จะมีค่าเท่ากับลบ1เพราะนั้นตอนนี้เราได้ค่า y หรือยังได้ค่า y แล้วแต่เรายังไม่ได้ค่า x ใช่ไหมคะ จะหาค่า x ยังไงอ่ะเราก็ แทนค่า y เท่ากับลบ1เลือกแทนในสมการไหนดี แทนในสมการที่1ดีกว่าเนาะเลขน้อยกว่า เพราะนั้นสมการที่1บอกว่า จาก 3x บวก 2y เท่ากับ10ใช่ไหม 3x เราไม่รู้ค่า x บวกด้วย2คูณกับ y เรารู้ว่า y มีค่าเป็นลบ1ก็แทนลบ1ลงไป เท่ากับ10ก็จะได้ 3x 2คูณลบ1เป็นลบ2ก็ใส่ลบ2ได้เลยไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกแล้ว เท่ากับ10ใช่ไหมคะย้ายลบ2ตัวนี้จากลบย้ายไปทำอะไรย้ายไปบวกก็จะได้ 3x เท่ากับ10บวกกับ2ได้ 3x เท่ากับ12ใช่ไหมจากนั้นย้าย3ตัวนี้จากคูณไปทำไมแล้วไปหารก็จะเป็น12หารด้วย3 3ไปหาร12ได้กี่ครั้ง ได้4ครั้ง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ค่า x เป็นลบ1ค่า y เป็น4ใช่ไหม โทษทีได้ x เป็น4 y เป็นลบ1เราก็เอาตัวนี้ไปตรวจสอบ x 4 y ลบ1นะ เราก็จะแทนค่าและตรวจสอบแล้วนะแทนค่า x เท่ากับ4ใช่ไหมx เป็น4เนาะ และก็ y เท่ากับลบ1เอาแทนในสมการไหนก่อน แทนในสมการที่ 1 นะ จากอะไร 3x บวก 2y เท่ากับ 10 แทนค่าดูสิว่าสมการนี้เป็นจริงไหมนะ ก็จะได้ 3x เป็น 4 บวก 2 คูณกับ y เป็นลบ 1 เท่ากับ 10 3 คูณ 4 ได้ 12 2 คูณลบ 1 ได้เท่าไหร่คะ 2 คูณลบ 1 ติดลบ 2 เท่ากับ 10 ปรากฏว่า 12 ลบ 2 ก็เหลือ 10 ซึ่ง 10 เท่ากับ 10 จริงไหม 10 เท่ากับ 10 จริง สมการที่ 1 เราพิสูจน์แล้วเป็นจริง แต่ก็ยังไม่ใช่ข้อสรุป เพราะต้องเป็นจริงทั้ง2สมการใช่ไหม ขั้นต่อไปก็ไปแทนในสมการที่ 2 บ้าง สมการที่ 2 บอกว่าจาก 9x ลบ 5y เท่ากับ 41 เหมือนเดิมคือแทน x เป็นเลข 4 ลบด้วย 5 คูณกับ y แทนค่า y เป็นลบ 1 เท่ากับ 41 เนาะ 9 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่คะ 9 4 ได้ 36 ใช่ไหม ลบ 5 คูณกับลบ 1 ลบกับลบเจอกัน มีลบ 2 ตัวคูณกันกลายเป็นบวก 5 คูณ 1 ได้ 5 เท่ากับ 41 36 บวก 5 ได้ 41 เท่ากับ 41 จริงไหม จริง อ้าว จริงอีก เพราะฉะนั้นเราสรุป ดังนั้นคำตอบของระบบสมการก็คือค่าของ x กับ y มีค่าเป็นเท่าไหร่ x เป็น 4 และ y เป็นลบ 1พอจะได้นะคะ ในตัวอย่างข้อที่ 2 นะคะ สังเกตว่าสัมประสิทธิ์ของตัวแปร x ไม่เท่ากัน และสัมประสิทธิ์ของตัวแปร y ก็ไม่เท่ากัน ดังนั้นจึงยังไม่สามารถแก้ระบบสมการโดยวิธีการกำจัดตัวแปรได้ จนกว่าเราจะทำให้สัมประสิทธิ์ของตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งเท่ากัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาพิจารณาวิธีการทำให้สัมประสิทธิ์ของตัวแปร x เท่ากัน ทำไมจึงเลือกตัวแปร x ล่ะ เพราะตัวแปร x นั้นมีค่าเป็นบวกทั้งคู่มันก็จะง่ายต่อการทำนะคะ วิธีการง่ายที่สุดก็คือให้นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้สมการที่ 1 ตัวแปร x เป็น 2 สมการที่ 2 ตัวแปร x เป็น 3 เราไม่สามารถทำ2ให้เป็น 3 หรือว่า 3 ให้เป็น 2 ได้ แต่เราสามารถทำ2ตัวนี้ให้เท่ากันได้ โดยนำสัมประสิทธิ์2ตัวนี้ไปคูณกัน พอสัมประสิทธิ์2ตัวนี้คูณกันมันจะมีค่าเป็น 6 ใช่ไหมคะ แปลว่าสมการที่ 1 ทำยังไงจึงได้ 6 นักเรียนก็เอา 3 นักเรียนก็เอา 3เอา 3 ไปคูณกับโทษที เอา 3 ไปคูณกับสมการที่ 1 ใช่ไหมคะ ซึ่ง 3 คูณสมการ 1 ก็จะเป็น 3 คูณวงเล็บ 2x ลบ 5y เท่ากับ 14 คูณกับอะไรด้วย คูณกับ 3 ด้วยใช่ไหมคะ เพราะนั้นเมื่อกี้ 3 ก่อน เราก็เอา 3 ไปก่อน 3 คูณกับ 14 จากนั้นจับคูณเข้าไปในวงเล็บเลย จับคูณเข้าในวงเล็บ 3 คูณ 2 เป็น 6x ลบ 3 คูณ 5 ได้ 15y ใช่ไหมคะ เท่ากับ 3 คูณ 14 ได้ 42 กลายเป็นสมการที่ 3 จากนั้นในสมการที่ 2 เขาเป็น 3x อยู่ ก็ควรจะเอาอะไรมาคูณเพื่อจะเป็น 6 เราก็เอา 2 มาคูณใช่ป่ะ ตัวนี้จะกลายเป็น 2 คูณกับสมการที่ 2 ก็จะได้ 2 คูณกับวงเล็บ 3x บวก 2y เท่ากับ 2 คูณกับ 2 จับคูณเข้าวงเล็บเหมือนกัน จับคูณเหมือนกันนะ 2 คูณ 3 กลายเป็น 6x บวก 2 คูณ 2 เป็น 4y เท่ากับ 4 เป็นสมการที่ 4 แล้ว เพราะฉะนั้นสังเกตว่าตอนนี้ เราต้องมาพิจารณาที่สมการ 3 กับ 4 ซึ่งสัมประสิทธิ์ของ x เท่ากันและสามารถจับไป ลบกันได้ใช่ไหม เอาสมการที่ 3 ตั้งแล้วกันเนาะ สมการที่ 3 ลบสมการที่ 4 สมการที่ 3 คือ 6x ลบ 15y ลบกับสมการ 4 คือ 6x บวก 4y เท่ากับฝั่งขวาก็คือ 42 ลบกับ 4 เห็นไหม งงไหมคะ สมการ 3 คืออันนี้ และสมการ 4 คืออันนี้ เห็นไหมสองตัวนี้ จากนั้นถอดวงเล็บออกมาก็จะเป็น 6x ลบ 15y หน้าวงเล็บมีเครื่องหมายลบ แปลว่าข้างในเปลี่ยนเป็นตรงข้ามจาก 6x ก็จะเป็นลบ 6x จากบวก 4y ก็จะเป็นลบ 4y เป็นตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว 42 ลบ 4 เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่ากับ 38 ใช่ไหมคะ ต่อไป นักเรียนสังเกต 6x กับลบ 6x สามารถ ลบกันได้หมด เพราะฉะนั้นเราสามารถกำจัดตัวแปร x ได้เรียบร้อยแล้ว หาค่าตัวต่อไปลบ 15y กับลบ 4y เป็นหนี้15 บาท เป็นหนี้เพิ่มอีก 4 บาท แปลว่าหนี้เราเพิ่มไหมหนี้เราเพิ่มกลายเป็นลบ 19y เท่ากับ 38จากนั้นย้ายข้างสมการ ย้ายต้องเอาเครื่องหมายลบไปด้วยนะ เพราะตอนนี้เราย้ายจากคูณไปหาร เราไม่ได้ย้ายจากลบไปบวกนะ จากคูณย้ายไปหาร เพราะฉะนั้นค่า y จะเท่ากับ 38 หารด้วยลบ 19 เพราะนั้น y เดียวก็จะติดลบด้วย เพราะมันมีลบอยู่1ตัว 19 ไปหาร 38 ก็จะได้ 2 ครั้ง ตอนนี้เราได้ค่าของ y ออกมาแล้ว ต่อไปทำยังไงถึงจะได้ค่า x เราก็เอา y เท่ากับลบ2ไปแทนค่าใช่ไหมคะ แทน y เท่ากับลบ2ในสมการไหนดี 1 2 3 4 เราควรจะแทนในสมการที่เลขน้อยอ่ะ แทนสมการ2เนาะ แทนสมการที่2 เพราะฉะนั้นจากสมการที่2บอกว่า 3x บวก 2y เท่ากับ2ใช่ไหม 3x ยังคงเดิมอยู่บวกกับ2แต่ค่า y มีค่าเป็นลบ2เท่ากับ2ก็จะได้ 3x 2คูณลบ2ติดลบไหมคะ ติดลบ2คูณ2เป็น4เท่ากับ2จากนั้นย้ายข้างลบ4ตัวนี้จากลบย้ายไปเป็นอะไร จากลบก็ย้ายไปเป็นบวกก็จะได้ 3x เท่ากับ2บวกกับ4เพราะฉะนั้น 3x มีค่าเท่ากับ6หาค่า x เดียวก็ย้าย3ตัวนี้จากคูณไปทำไม ไปหารเป็น6หาร2เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ3ตอนนี้เราได้ค่า x และค่า y เรียบร้อยแล้ว ค่า x เท่ากับ3และค่า y เท่ากับลบ2ขั้นต่อไปก็ต้องเอาค่า x และค่า y ไปตรวจสอบคำตอบว่า เป็นคำตอบของระบบสมการนี้หรือไม่ใช่ไหมคะ ต่อไปเป็นการตรวจคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราก็จะแทนค่าใช่ไหม แทน x เท่าไหร่เมื่อกี้นี้ แทน x เท่ากับ3 x เท่ากับ3ตัวนี้แล้ว y เท่ากับลบ2นะ แทน x เท่ากับ3 y เท่ากับลบ2ในไหนก่อนดี ในสมการที่1นะคะ เพราะฉะนั้นสมการที่1บอกว่า จาก 2x ลบ 5y เท่ากับ14เราก็แทนค่า x ลงไปก็จะได้2คูณกับ x เป็น3ลบ5คูณกับ y y เป็นลบ2เท่ากับ14ทีนี้ดูสิว่ามันจริงไหม2คูณ3ได้เท่าไหร่อ่ะตัวนี้2คูณ3ได้6ลบ5คูณลบ2ลบคูณลบกลายเป็นบวกใช่ไหม 5 คูณกับ 2 กลายเป็น 10 เท่ากับ 14 ก็จะได้ 16 เท่ากับ 14 นักเรียนสังเกตสิว่า 16 มันเท่ากับ 14 มันจริงหรือไม่จริง ตรงนี้จริงไหมคะ มันไม่จริง เมื่อไม่จริงปุ๊บ เราจำเป็นที่จะต้องไปตรวจสอบสมการ 2 ไหม ก็ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบสมการ 2 แล้ว เมื่อมีสมการใดสมการหนึ่งมันไม่เป็นจริง เราก็สรุปเลยว่า ข้อนี้มีคำตอบของระบบสมการไหม ไม่มีสรุปนะคะ ดังนั้น ระบบสมการนี้ ไม่มีคำตอบ เนี่ยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำนักเรียนสังเกตว่ามันจะทุกครั้งเราจำเป็นต้องตรวจสอบคำตอบ ถ้าตรวจสอบแล้วจริงทั้งสองสมการ สมการนั้นก็จะมีคำตอบ แต่ถ้าบังเอิญว่าไม่จริงสักสมการหนึ่ง ระบบสมการนั้นก็จะไม่มีคำตอบทันที แบบฝึกหัดวันนี้นะคะยังเหมือนเดิมก็คือ มีแบบฝึกหัดเพียงแค่2ข้อให้นักเรียนลองฝึกฝนทำลองเรียนแบบตัวอย่าง แต่ถ้าหากยังทำไม่ได้นักเรียนลองฝึกดูบ่อยๆนะคะ หรือจะย้อนกลับเข้าไปดูใน YouTube ช่องคณิตศาสตร์ by ครูกุ้งก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้ สวัสดีค่ะ